สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกับพี่มิกอีกแล้วนะครับที่ Mickey Journey USA นะครับแต่วันเนี้ยพี่อ่ะพาพี่สาวคนสวยนะครับมาให้ทุกคนรู้จักนะครับคือชื่อพี่ตุ่นพี่ตุ่นลองแนะนำตัวเองหน่อยครับว่าตอนนี้พี่ตุ่นทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไง
โอเค พี่ชื่อตุ่นนะคะ ย้ายมาอยู่อเมริกา สิบเอ็ด ปี แล้วก็ตอนนี้เป็นเจ้าของร้านสักคิ้ว เป็นอาจารย์สอนสักคิ้ว แล้วก็ทำคิ้วที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า microblading คือจริงๆก็คือคิ้วสามมิติแหละค่ะอ่าเปิดร้านที่นี่เป็นสตูดิโอนะคะเอ่อคนไทยคงจะไม่รู้ว่าสตูดิโอคืออะไรเดี๋ยว
เราไปดูกัน
เดี๋ยวน้องมิกจะจะโชว์ทีหลังอ่า
ได้
เปิดสตูดิโอที่นี่ได้สี่ปีแล้วค่ะ
ว้าวแบบว่าสุดยอดนะดูแบบพี่ตุ่นทำมาหลายอย่างมากแต่ว่าที่พี่มิกเลือกพี่ตุ่นมาโดยเฉพาะเลยว่าเพราะว่าคือ
นั่นแหละ อือฮึ
microblading หรือการสักคิ้วเนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งที่คนไทย
อือฮึ อือฮึ
ในอเมริกาทำกันพอสมควรแต่ว่า
อือฮึ ใช่
พี่ตุ่นนะมีความพิเศษไปกว่านั้นเพราะว่าจริงๆอาชีพเนี้ยพี่ตุ่นไม่ได้มาเริ่มทำที่อเมริกาใช่ไหมพี่ตุ่นแบบมี background มาก่อนยังไงแบบว่าเคยทำตรงนี้มาก่อนไหม
ใช่ เออคือต้องต้องเท้าความว่าตอนตอนอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย
อ่า
พี่เปิดร้านทำผม
อ่า
คือคือร้านทำผมเนี่ยมันมันจะเป็นอะไรที่รู้อยู่แล้วว่าคนคือพี่เรียนไม่สูงไงคะพี่เรียนแค่ม
อ่า
หกแล้วคันนี้ยร้านทำผมเนี่ยใครๆก็ทำได้แล้วมันไม่ได้ยากเหมือนที่อเมริกาจะต้องเรียนโรงเรียนสอบลายเส้นแล้วมาเปิดเนี่ยไม่ใช่ใครๆก็เปิดได้พี่ก็เริ่มจากร้านทำผมหันทำผมมาประมาณหนึ่งมีความรู้สึกว่า
อ่าฮะ อืม
รายได้มันน้อยยืนทั้งวันเลยไหล่ก็ปวดขาก็ปวด ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค ชีวิตมันลำบากเหลือเกินบางทีเงินติดตัวสองร้อยเนี่ยจะต้องเติมน้ำมันร้อยหนึ่งเก็บไว้กินร้อยหนึ่งอะลำบากไหมลำบากก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะต้องหาอะไรทำสักอย่างมันต้องหาไอเดียที่ทำยังไงก็ได้ที่จะได้เงิน
อืม ว้าว อืม อืม
ก็มีวันหนึ่งก็ได้ไปที่ประตูน้ำ
อ่าฮะ
ก็ไปเจอเข็มอันหนึ่งที่มีความรู้สึกว่ามันคืออะไรแล้วก็ไปมาฝึกเอาซื้อมาฝึกด้วยตัวเองคือ self taught
ว้าว
คือสอนตัวเอง
อ่าฮะ
จนเริ่มมีความรู้สึกเอาละจะลองกับลูกค้า เริ่มลองจากลูกค้าจน เมื่อปี สองพันแปด สองพันเก้า เนี่ยจะไม่มีใครรู้จักคิ้วลายเส้นเลยที่เมืองไทยพี่เป็นเจ้าต้นๆแล้วพอพี่เริ่มอยู่ได้เนี่ยพี่ก็จะมีพี่มีลูกศิษย์สามคน
อืม ว้าว
ตอนนั้นผมอยู่ประมาณสามหมื่น
อ่าฮะ
คนละสามหมื่นแล้วพอตอนมาเนี่ยทุกคนเนี่ยจะ ปากต่อปากเลยว่าร้านรวงข้าวที่นครปฐมสักคิ้วที่แปดพันบาท เมื่อสมัย สองพันแปด สองพันเก้า นี่แปดพัน
อืม
บาทเนี่ยเยอะมาก
เยอะมากอ่ะ
รู้สึกว่าฉันมาถูกทางแล้วนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นมาถึงอเมริกา
เออ เยี่ยมเลยแล้วจากที่แบบคุยกับพี่ตุลมาคือสนุกมากเพราะว่าตอนที่พี่ตุลมาเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะมาอเมริกาแต่ว่าโชคดีเกิดว่าไปอ่าเจอสามีคนปัจจุบันเนี่ยใช่ไหมก็คือว่าแบบเป็นคนที่ค่อนข้างดีมากแล้วเขาก็ take care พี่ตุล
ใช่
ซึ่งเขาเป็นอเมริกันนะเขาก็พาพี่ตุลมาที่อเมริกาจนได้แต่ว่าเรื่องสนุกไปกว่านั้นเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยจะพาพี่ตุลมาเล่ากันอีกก็เรื่องว่าพี่ตุลไปเจอสามีได้ยังไงอ่าใช้ dating ยังไงมีคำแนะนำยังไงกับน้องๆแต่วันเนี้ยเรามาเจาะกันก่อนว่า
ใช่ ใช่ ใช่
โอเคพอพอพี่ตุ่นมาที่อ่าอเมริกาเรียบร้อยทุกอย่างเรามีกรีนการ์ดมีอะไรใช่ไหมครับแล้ว
โอเค อือฮึ
พี่ตุ่นมาแบบเอ๊ะทำไมถึงคิดว่าจะมาเริ่มอาชีพสักคิ้วแล้วมันอยู่ๆมันเริ่มขึ้นมาได้ยังไง
อืมตอนแรกอะไม่ได้เริ่มที่สักคิ้วแต่ด้วยความที่บอกว่ามาอยู่อเมริกาคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบมีความรู้สึกว่าไม่รู้จักใครเลยเพราะ
อืม อืม
เรามาอยู่อเมริกาทุกอย่างช็อกหมด เขาจะช็อกฮักช็อกคือจะกอดกับใครก็พูดฉันต้องกอดเธอด้วยเหรอคือ
อืม
คือมีความรู้สึกทุกอย่างมันช็อกเราหมดเลยอาหารการกินก็ช็อก เคยกินปลาร้าก็ไม่ได้กิน <laughs> เคย
<laughs>
คือต้องมากินเนยคือมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันช็อกไปหมด
อ่า
ก็เลยไปวัดพอไปวัดเนี่ยก็จะเป็นวัดไทยก็เริ่มรู้จักคนไทยเยอะขึ้น
อ่า อืม
ก็ก็จะบอกเขาว่าพี่ทำคิ้วนะถ้าใครสนใจก็คือมาคิดราคาถูกๆเฉพาะคนไทยก็ทำให้ที่บ้านพามาที่บ้านแล้วก็ทำที่บ้าน จากคนเป็นสิบคนเป็นร้อยคนเริ่มเยอะขึ้น
ว้าว อ่าฮะ
จนเหมาเป็นโอเคทุกเอเชียทุกชาติเลยคนไทยคนลาวคนม้งคนจีนคนเกาหลีเหมาหมดเลยคือปากต่อปากแล้วคันนี้ยจะไม่ใช่แค่นั้นแล้วเขามีเพื่อนเป็นฝรั่งเป็นคนคนแอฟริกันอเมริกันเขาก็อยากทำคันนี้มีความรู้สึกว่าจะมาทำที่บ้านไม่ได้แล้วมีความรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่แล้ว
อืม อ่า อ่าฮะ
ก็เลยไป ติดต่อร้านเล็บที่เป็นลูกค้าเป็นเจ้าของคนลาวเขาเป็นเจ้าของร้านเล็บเขามีห้องเล็กๆอยู่ในนั้นก็เลยไปขอเช่าแล้วก็บอกว่าอ่าไม่จะไม่ได้ยังไม่รู้จะมีลูกค้าไหมแต่ว่าก็จะให้หักหัวคิวไปนะจะคิดราคาสามร้อยถ้าส่งลูกค้ามาให้ก็คือเอาไปเลยร้อยหนึ่ง
อ่าฮะ ว้าว
คิดสามร้อย
อ่าฮะ
เขาก็เขาก็ไม่มีเวลาทำเล็บลูกค้าแล้วเขาก็ลูกค้าเห็นคิ้วเขาเขาก็จะจีบลูกค้าให้แล้วเราก็แค่ไปทำ
โอ
แล้วก็แบ่งหัวคิวไปคือเราไม่ต้องจ่ายค่าเช่า
้ สุดยอดเลยอะ
นั่นแหละคือจุดเริ่มต้น
ก็คือเหมือนกับเราก็ค่อยๆขยับขยายนะจากจุดเล็กๆที่ทำด้วยตัวเองอะก็เริ่มไปคล้ายๆมีร้านเป็นของตัวเองแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
ที่คุยกันหลังนั้นจากนั้นคือพี่พี่ตุ่นก็แบบทำทั้งที่บ้านบ้างแล้วก็ทำทั้งที่ร้านด้วยแล้วคราวนี้คือ
อ่ะฮะ ใช่ ใช่ คือคือ
อ่า
คือมันสนุกตรงที่ว่าถ้าคนไหนสนิทเรารู้สึกรู้สึกโอเคเป็นคนไทยเราชอบพอกันก็มาทำที่บ้านแต่ถ้าคนเป็นคนเวียดนามที่เราไม่รู้จักเป็นอ่าอเมริกันที่เราไม่รู้จักหรือเป็นชาติอื่นที่คนแขกคนอะไรที่ไม่รู้จักเราก็ไปทำที่ร้านเล็บ
อ่า อืม
จนวันหนึ่งก็อยากจะแบบว่า ไม่ต้องไปไหนไกลอยากได้แถวบ้าน
อืม
นั่นแหละ
แล้วคราวเนี้ยเราก็มาถึงจุดนี้เลยว่าพี่ตุ่นก็ step up ขึ้นมาก็จนทำตรงนั้นอยู่อ่าทำด้วยตัวเองเกือบสองปีทำที่ร้านสักพักหนึ่งเนาะ
อือฮะ อือฮึ อือฮึ
จนใช้เวลาจนมาเปิดร้านของตัวเองเนี่ยมันมันน่าสนใจมากว่าพี่ตุ่นแบบเป็นผู้หญิงเล็กๆตัวเล็กๆคนหนึ่งใช่ไหมแล้วมามาคิดยังไงมาเปิดร้านแล้วมันการเปิดร้านมัน
ค่ะ อือฮึ เนี่ย
big deal นะมันแบบว่าทำยังไงบ้างขั้นตอนยังไง
คือคือคือหนึ่งต้องบอกว่าเราเป็นเอเชียแล้วเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เชื่อไหมปีแรกอะน้องมิกพี่ไปร้านอาหารพี่อ่านเม
อืม
เขาเออภาษาไทยเรียกเมนูใช่ไหมแต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกเมนูเออโอเคเมเมนูนั่นแหละ
อ่าอ่า อ่า
<laughs> โอเค
<laughs> อืม
อ่านเมนูไม่ได้เลย
อืม
จนสามีต้องคอยสั่งให้จนคือไม่รู้ภาษาอังกฤษคือพูดได้น้อยมาก
อ่าฮะ
แล้วจะอยากเปิดร้านก็ต้องพัฒนาตัวเองคือ โอเคฉันจะต้องไปขอใบอนุญาตจากเจ้าของบ้านคือคือในเขตเขตหนึ่งของแต่ละเขตในอเมริกาเนี่ยเขาเรียกว่าเจ้าบ้าน
อืม
คือเราจะไปเปิดธุรกิจอะไรเนี่ยเราจะต้องไปขออนุญาตเจ้าของบ้านคือ city
อืม
city เนี่ยเขาจะมีกลุ่มกลุ่มผู้บริหารของเขาจะเปิดอะไรเนี่ยเราก็ต้องไปเสร็จ microblading หรือคิ้วลายเส้นถาวรเนี่ย กึ่งถาวร
อืม
มันอยู่ใน category มันอยู่ในในในกลุ่มของสัก
อ่าฮะ
แล้วกฎหมายในอเมริกาเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่าอะไรก็ตามที่สักเข้าไปในผิวถือว่าคือการสัก
อื
จะไม่ว่าอะไรก็ตาม
ม อืม
เสร็จทีนี้กฎหมายเขาถูกเขียนไว้แล้ว ร้านสักเนี่ย ในหนึ่งเขตเนี่ย ถ้าจะเปิดร้านใหม่ draw เส้นแล้วจะต้องไม่เกินห้าร้อยเมตรจากโบสถ์ห้าร้อยเมตรจาก Salvation Army ห้าร้อยเมตรจากโรงเรียนอนุบาลห้าร้อยเมตรจากศูนย์ประชาบาลประชาคมสรุปแล้วในรัฐนั้นในเขตนั้นมันมีอยู่แล้วหนึ่งที่สักสักตัว
อืม อ่า อ้าวทำไงนี่
คือเขาเขียนจดหมายเขาเขียนกฎหมายไว้ไม่เพื่อไม่ให้สักตัวเยอะเขาร่างกฎหมายไว้เลยเสร็จพอข้อมูลตรงเนี้ย
อ่า
ตายแล้วเรา category ของเราคือมันสักใช่ไหม
อืม
ก็เลยต้องเขียนหนังสือร้องเรียนเขาเรียกว่า variance
อ่าฮะ
variance คือหนังสือร้องเรียนไปที่เขตที่เราจะเปิดร้าน จ่ายค่าจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วแต่เขตนะคะที่นี่จะเจ็ดร้อยเหรียญ
อืมโอเค
จ่ายค่าธรรมเนียมเจ็ดร้อยเหรียญเพื่อที่จะไปสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่รัฐจะยืนต่อหน้าเราเคยดู
ว้าว
Shark Tank ไหมคะอย่างนั้นเลยต้องยืนต่อหน้าเขาเก้าคน
ประมาณนั้นเลย อ่าฮะอ้าวแล้วทำไงเนี่ยพี่แบบโหยฟังดูแบบเก้าคนเลยนะแล้วพี่แบบยังไงพี่พี่แบบ
เราจะต้อง
เล่าต่อเลยพี่แบบว่าใช้ยังไงต่ออ่า
โอเค เราจะต้องชนะโหวตเขาจะต้องคือเราจะต้อง present ว่าเราทำอะไรคืออะไรมันจะมีผลต่อใครใครคือได้ผลได้ผลเสียผลได้ผลดีคืออะไรผลเราจะต้องรู้ทั้งหมดพี่ก็อธิบายว่าลูก
อืม
ลูกค้าของฉันนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
เก้าเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์คือผู้หญิง
อืม อืม
ผู้ชายน้อยมาก
อืม
แล้วพี่ก็มีรูปผู้หญิงสวยมากหนึ่งรูป
อ่าฮะ
กับผู้ชายสักเต็มตัว ติดกันเลยแล้วก็ถามเขาเลยว่า คุณเลือกสิว่าคุณอยากให้คน
อืม
สองคนเนี้ยแบบไหนเดินยั้วเยี้ยอยู่ใน downtown
อ่าจบเลย
แล้วแน่นอนที่สุดเขาก็ต้องพอยไปที่ผู้หญิงสวยถูกไหม
เออ ใช่ อ่าฮะ
เข้ามา
แล้วเป็นไงพอหลังจากที่พอยไปที่
พี่โหวต พี่โหวตผ่านมาแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งคำว่าแปดหนึ่งหมายความว่ายังไงพี่แบบว่า
คือคือคือบอร์ดเขามีห้ามีมีมีห้ามีห้ามีเก้าคน
มีเก้าคน อ่าฮะ อ่า
พี่จะต้องชนะห้าถึงถ้าเขามีคนเยอะอ่าค้านที่สี่คนพี่ได้พี่ต้องได้ห้าคน
อ่า โอเค
พี่ชนะมาแปดหนึ่ง
แปดเลยโอ้โหคือแบบ
สุดยอดไหม
ถล่มทลายเลยคือโอเคสุดยอดก็ก็คือตอนนั้นพอหลังจากที่เขา
อย่า
approve ว่าโอเคพี่เปิดร้านได้ใช่ไหมครับแล้ว step step ทำมาเป็นยังไงพี่ต้องไปจดอ่ารูปแบบบริษัทต้องไปติดต่อคนเนาะ
อ่ะ ฮะ โอเค อือฮึโอเคพอได้พอได้อ่า ใบ permit ของ city ว่าเราจะเปิดที่นี่ได้แล้วเราก็มาติดต่อสตูดิโอ
อืม
สตูดิโอที่เราจะเปิดในเขตเขตที่เราไปสู้กับเจ้าหน้าที่
ครับ
อ่าเราก็คุยกับเจ้าหน้าที่ว่ามันจะต้องอ่า facility หมายถึงทุกอย่างในนี้จะต้องถูกระบบถูกต้องน้ำร้อนน้ำเย็นเพราะว่าอเมริกาเป็นประเทศที่ไม่ใช่แค่คนขาดีจะเดินเข้ามาได้คนขาเสียที่ต้องนั่งรถเข็นเขาจะต้องเข้ามาใช้บริการได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องที่เปิดประตูจะต้องพอดีไม่สูงเกินไปไม่เตี้ยเกินไปคือเขามองถึงคนที่อ่า disability
อืม
ด้วยที่ไม่สามารถเดินเองได้เขาจะต้องเอารถเข็นเข้ามาได้คือทุกอย่างต้องพร้อมเสร็จพอเราคุยกับ
อืม
landlord เสร็จ sign contract สัญญาอ่าจะปีกี่ปีก็แล้วแต่แล้วแต่เขาแล้วก็แล้วแต่ที่เรา sign ว่าจะเอาอ่าสามปีห้าปีสิบปีแล้วแต่ เสร็จแล้วเราก็ไปที่อ่าเริ่ม
อืม
step จากการที่จะจะจะสักคิ้วคือเราต้องมีอ่า bloodborne pathogen เราจะต้องผ่านตรงนั้นคือบอร์ดคือตรงนี้มันเหมือนกระทรวงสาธารณสุขของเราที่เขาจะมีคำถาม
อ๋อ ครับ
เรียนในคลาสประมาณสองชั่วโมง
อืม
แล้วก็สอบให้ผ่าน
อืม
ไม่ผ่านก็ไม่ได้ใบนี้มาถ้าได้ใบนี้มาเมื่อไหร่ก็ค่อยไปเอาไป submit เพื่อที่ขอใบต่อไป มีทั้งหมดห้าใบ
อ๋อคือเราต้องทำเป็น step ต้องแบบผ่านที่เขากำหนดไว้
อือฮึ
จนเราผ่านหมดเราถึงมีสิทธิ์มาเปิดได้โอเค
ค่ะ อือฮึ ใช่ แล้วแล้วกฎหมายของของอเมริกาเนี่ยไม่เหมือนเมืองไทยคือที่เมืองไทยเนี่ยเปิดง่าย
อ่าฮะ
ใครอยากเปิดก็เปิดใช่ไหมแต่ไม่ใช่ที่อเมริกาที่อเมริกาทุกอย่างต้องเป๊ะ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 ทุกเรื่อง
อืม
คือคือ ทุกอย่างจะต้องถูกต้องจริงๆคือคือเขาตรงจริงๆเรื่อง business เนี่ยไม่ได้เลย
ใช่แล้วคราวนี้คือ
คือเหมือนเราเรา
คือที่สงสัยนิดนึงเพราะว่าข้อมูลพวกนี้มันก็ใหม่สำหรับพี่ใช่ไหมครับแล้วพี่ใช้วิธีศึกษาหาความรู้ยังไงที่ได้มาแต่ละขั้นตอน
มี มีมีสามี มีสามีช่วย
<laughs> อ๋อ
สามีเนี่ยเขาจะคอยช่วยทุกอย่างแต่ว่าเขาจะไม่ช่วยทั้งหมดอย่างทำข้อสอบเนี่ยเขาจะถามเลยว่ายูคิดว่าข้อไหน
อ่าฮะ
อ๋อฉันว่าข้อนี้
อ่าฮะ
ถูกคือเขาก็จะช่วยไปด้วยเหมือนตอนสอบใบขับขี่
อื
ยากมากยากมากคือต้องสอบขับก่อนสอบขับจอดซองไม่ได้คือไม่ต้องไปต่อเลยจบคุณอยู่ไปฝึกใหม่เหมือนกัน
ม อืม อืม อ่าเข้าใจ
ค่ะ
อืมโอเคก็คือเหมือนกับว่าเราก็ต้องพยายามด้วยตัวเองด้วยส่วนใหญ่ๆเลยแหละถึงจะมาถึงจุดนี้แล้วคราวนี้ลองมองแบบมุมใน
ใช่ อือหือ
ลักษณะของว่าโอเคเราเป็น business owner ใช่ไหมครับแล้วแบบเราเราก็ต้องมีคู่แข่งเยอะเนาะแล้วแบบว่าเราจะทำไงให้เราแบบเออเราเก่งกว่าดีกว่าเด่นกว่าคู่แข่ง
ไม่กลัวไม่กลัวเพราะอะไรรู้ไหม
อ่า อืม
อาชีพ ช่างสักคิ้วเนี่ยเหมือนชาวประมงที่เรามีเรือของเรา
อืม
ทะเลมันกว้างปลามันเยอะเขามีเรือของเขาก็ไปจับปลาของเขาเรามีเรือของเราก็จับปลาของเราไม่กลัวเลยแม้กระทั่งว่าใครจะต้องมาเปิดข้างๆบ้านไม่กลัวเลยถามน้องมิกหน่อยนึง
อืม อืม
น้องมิก มีช่างสักผมส่วนตัวใช่ไหมคะ
อ่าโอเคใช่ครับ
กล้าที่จะไปเปลี่ยนเป็นคนอื่นตัดให้ไหม
เราก็ต้องลังเลเนาะ
ถูก
อ่า
เวลาลูกค้าเขาชอบเราเนี่ยต่อให้ร้านติดกันนะเขาจะไม่เปลี่ยน
อืม
แล้วเขาจะเริ่มจากโอเคถ้าจะต้องเปลี่ยนก็โอเคตัดหน้าม้าก่อนนะไม่ต้องตัดเยอะโอเคลองก่อนไดผมให้ดูก่อนถ้าไดสวยถึงจะไปต่อได้เหมือนกันเวลาเราเชื่อใครสักคนติดใครสักคนเขาจะไม่มีเปลี่ยนแล้วจะมาบอกว่าโอเคกลัวร้านนี้ไหมล่ะไม่กลัวเราถือว่าเราดีที่สุดเรา
อืม อืม อืม
honest เราราคาเราพอดีไม่แพงไปไม่เยอะไป เธอจะไปชาร์จเจ็ดร้อยเธอเอาแค่ครั้งเดียวจบไปเลย เขาไม่กลับไปหาเธอหรอกของฉันนั่นเหรอกลับมาตลอด
อืม
เป็นน้ำที่วนผุดมาเรื่อยๆตัดตลอด
โอ้ย <laughs> สุดยอด เยี่ยมเป็นชาวประชาวประมงที่เก่งมากแล้วคราวนี้ถามนิดนึงพี่แบบว่าเรามาพูดถึงเรื่องรายได้ใช่ไหมก็คือแบบว่าถ้าสมมุติตอนที่พี่เริ่มใหม่ๆจากทำให้คนไทยแล้วก็มาทำที่ร้านตัดเล็บอะไรเงี้ยแล้วจนมาถึงเป็น business owner คือการทำเนี่ยเราคิดเป็นต่อหัวต่อชั่วโมงต่อคนคือมันแบ่งเป็นยังไง
คือคือมันเป็นอาชีพที่รักพี่รักมากๆพี่จะทำงานเวลาไหนก็ได้พี่ไปอาบแดดพี่รับโทรศัพท์โอ้ฉันมีเวลาพรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงฉันมีเวลาอาทิตย์หน้าเที่ยงจะเอาลูกค้าตรงตรงไหนก็ได้ที่เราอยากทำงานแล้วรายได้ตรงเนี้ย
อืม
คิดเป็นรายหัวคือลูกค้าเนี่ยเวลาเขาเข้ามาเนี่ยเราทำงาน one by one คือกับเขาเลย
อืม
แต่ละคนจะจ่ายเราแล้วแต่ที่เขาอยากทำอย่างคิ้วเนี่ยคิ้วใหม่คนที่ไม่มีคิ้วเนี่ยจะมีให้ดูเลยเออคิ้วมันมีห้าแบบนะของยูน่าจะเป็นแบบนี้คือ
อืม อืม
โอเคราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเหรียญจ่ายครั้งแรกจบ
อืม อืม
ครั้งที่สองถ้ามันจะมีเก็บรายละเอียดนิดหน่อยคือไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม
แล้วก็ราคาคิ้วของที่ไม่เคยทำมาจะเริ่มที่สามร้อยห้าสิบเหรียญไปคูณสามสิบสองบาทเองเนาะค่าเงินตอนนี้
อืม อ่าโอเค อ่าสามสิบสามด้วยอืม
เสร็จ ถ้าคิ้วแก้ราคาหกร้อยเจ็ดร้อยเหรียญ
โอ
จ่ายครั้งแรกครั้งเดียว
้
ถ้าอย่างทำผมให้หนาขึ้น
อ่า
ไม่ได้ทำให้คือทำดูเหมือนผมเขาหนาขึ้น
อ่า
เริ่มที่สองพันเหรียญ
สองพันเหรียญอู้
ใช่
สำหรับผู้ชายก็ได้ไหม
อย่างวันนี้มี มีอย่างวันนี้มีมีบ่ายสองทำ micropigmentation คือ
ว้าว
ทำให้ผมมันดูหนาขึ้นคือจริงๆเราไม่ได้ช่วยเขาผมหนาขึ้นหรอกแต่ว่าการดอดสีเข้าไปในรากผมมีความรู้สึกผมเขาหนาขึ้นเอง
อืม อ่า ก็คือเป็น
อ่านี่นี่คือแล้วอยาก
เป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายไหมครับหรือว่าเป็น
ผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงแต่คิ้วผู้หญิงจะเยอะกว่าผู้ชายแต่ผู้ชายก็มาทำคิ้วเยอะ
อ๋อ อ่าโอเค เข้าใจแล้วแล้วแล้วที่พี่บอกว่าคำว่าแก้ให้คนอื่นอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเขาไปทำที่อื่นมาแล้วเขามาแก้กับเรา
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อ
แล้วเขาต้องจ่าย double เพราะว่าจะอธิบายเลยว่า you มีสอง option
อืม
เลเซอร์ออกการเลเซอร์คือร้อยห้าสิบเหรียญต่อครั้ง you ต้องไปห้าครั้งคำนวณซิเท่าไหร่
อ่า โอ
แต่ถ้า you จะให้
้
I แก้ I จะแก้แบบวิธีของ I นะแบบนี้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 
อืม อ่า
you ต้องมาหา I สี่รอบ
อืม
รอบแรกใช้เวลาสองชั่วโมงรอบที่สองสี่สิบห้านาทีชั่วโมงหนึ่งไล่ไปเรื่อยๆแต่รอบถัดๆไปมันไม่ได้เยอะแล้วเพราะว่าสีมันเริ่มโอเคแล้วเริ่มสวยแล้วเริ่ม
อ๋อ
adjust ได้ที่แล้วเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนั่นแหละ
อืม
ทุกคนที่มาแก้คิ้วนะเขียนห้าดาวทุกคนเลย
ว้าวก็คือเหมือนการแก้คิ้วว่าเราอาจจะต้องมาหลายรอบหน่อยเพื่อให้คิ้วมันแบบดีขึ้นเนาะแล้วคราวนี้คือจากที่คุยมาเนี่ยคือถ้าเราพูดถึงเป็นอัตราต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับถ้าเอ่อจำนวนคนที่เราทำต่อสัปดาห์แล้วก็จำนวนเงินที่เราได้ต่อสัปดาห์เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่คร่าว
ใช่ อือฮึ โอเคพี่พี่จะเริ่มงานพี่เริ่มงานเลยนะพี่เป็นคนนอนตื่นสายพี่อยากสวย
ๆอืม
so
อ่า
<laughs> so พี่จะเริ่มงานคนแรกพี่จะเอาลงตอนสิบโมง
<laughs> อ่า
สิบโมงเช้าเนี่ยพี่จะเริ่มงานแล้วพี่จะเสร็จงานตอนหกโมง
อ่า อืม
แล้วก็ลูกค้าใหม่พี่จะเอาลงวันละสามคน
ว้าวอ่าฮะ
ก็คูณเข้าไปค่ะเอาถัวเฉลี่ยเลยแค่สามร้อยห้าสิบสามคนต่อวัน
อ่าก็เป็นพันละอ่าตอบแค่นี้
พี่ทำงานห้าวัน
อ่าแค่นี้ก็ ชิวๆก็เลสเซวันละพันห้าวันก็ห้าพันละใช่ป่ะเดือนหนึ่งก็ไม่ต้องพูดอะไรมากทำงานชิวๆก็
อือหือ ใช่ ใช่
อ่า
ไม่รวมทิป
อ่านี่อีกซึ่งทิปก็บางทีเรา personality นะงานอาชีพนี้มันก็เอออยู่ที่ตรงนี้ด้วย
ใช่ ใช่ ลูกค้าบางทีนะเวลาจ่ายตังค์ตุน how much I owe you อ๋อ three fifty โอเค here ให้สองร้อยเหรียญ
อืม
เยอะมากหลายคน บางคนก็มาอีกรอบก็ให้ไวน์บางคนมาอีกรอบก็ซื้อดอกไม้ซื้ออาหารคือมันมากกว่าความเป็นลูกค้าเลยมีความรู้สึกว่ารักงานตัวเองมากเลยมีความรู้สึกว่า
อืม อ่า
ได้ไปมาทำงานแล้วอะ ได้คุยกับทุกคนได้เพื่อนใหม่ เหมือนความรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำงานเลย
อืม
happy มาก
ว้าวแล้วคราวนี้เรา
happy มากๆแล้วทำงานแค่สิบเดือน
เราคิดดูนะโอ้ยสิบเดือนเพราะว่าที่คุยไว้เหมือนพี่แบบมี vacation ให้กับตัวเองอีกสองเดือนนะแล้วก็เราก็เลือกเลือกงาน
สองเดือน ใช้กินใช้เที่ยวกับสามี
อืม เยี่ยมเพราะว่าเนี่ยถ้ามาพูดถึงในเรื่องของความคุ้มใช่ไหมเพราะว่าเราเป็น
อย่า
business owner ถ้า let's say แบบเราไม่พูดถึงแบบไม่ต้องรวมทิปไม่แบบงาน
อือหือ
average อย่างเงี้ยคือพี่ได้แบบเกือบวีก็ประมาณ let's say สัปดาห์ละห้าพันนะ
อือหือ
เดือนเดือนหนึ่งก็เกือบสองหมื่นเนี้ยแต่ว่ามันต้องต้องมีค่าอุปกรณ์ค่าวัสดุอะไรเงี้ยคือมันมันเยอะไหมพวกค่าแบบใช้จ่ายในการเขียนคิ้วในการเช่าบ้านอะไรเงี้ย
อือหือ ไม่เยอะเลยเพราะว่าอ่ะ คือคือสีที่ใช้จะต้องเป็นสีที่ เอฟ ดี เอ ในอเมริกา approve
อืม
เพราะว่า เอฟ ดี เอ เนี่ยเขาจะ random ทุกบริษัทถูกไหม
ครับ
แล้วสีที่ใช้เราจะต้องรู้ว่าสีอะไรไม่ใช่สีย้อมผ้าหรือสีซักผ้าเหมือนที่คนอื่นซักไม่รู้
อ่า อ่า <laughs> อ่า
แต่ว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่เขา เอฟ ดี เอ จะต้องเช็คบริษัทที่ผลิตสีเนี่ยจะต้องจะต้องได้มาตรฐาน แล้วเราเป็น license เนี่ยเวลาเขา random แล้วเจอสีที่ที่ผิดปกติเนี่ยเขาจะส่งอีเมลไปถึง Health Division
อ่า
Health Division จะไฟล์อีเมลจะส่งอีเมลไปทุกคนที่มี member ว่าสีบริษัทนี้ล็อตนี้สีนี้อยู่ห้ามใช้เราจะรู้ก่อนเลย เสร็จ
ว้าว
ต้นทุนสีของแต่บริษัทไม่เหมือนกันสีมีหลายประเภท
อืม อืม
แล้วแต่รูปแบบของคิ้วและการใช้งานคือต้องเข้าใจตรงนั้นด้วยมันเหมือนงานศิลปะถูกไหมโค
ครับ อ่าฮะ
so ต้นทุนสีบางบางขวดเนี่ยขวดเล็กๆนะบางทีก็ยี่สิบเหรียญ
อ่า
ยี่สิบเหรียญเนี่ยทำงานเนี่ยสองหยด
อ่ะ แค่นั้นเหรอ
สองหยดเองนะคะสองหยดเองนะคะได้สามร้อยห้าสิบเหรียญ
<laughs> ว้าว
แล้วก็จะมี cotton bud
อื ม
cotton ball cotton ball ถุงหนึ่งเนี่ย
อ่าฮะ
ถุงหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งพี่ใช้ประมาณถุงครึ่งถึงสองถุงแล้วแต่เพราะลูกค้าพี่จะจะเวลาใช้พี่จะเช็ดทิ้งเช็ดทิ้งเช็ดทิ้ง
อ่าอ่าฮะ อ่า
อยู่ประมาณเหรียญสองเหรียญ
โอ้
แล้วก็ cotton bud ประมาณห้าก้าน
สุดยอดเลยแบบว่าต้นทุนต่ำมาก
นั่นแหละคือต้นทุน
อ่าคือ
นั่นแหละคือต้นทุน
ว้าวเป็นอาชีพที่แบบ
แต่แต่
อืม
เยอะเยอะสุดคือค่าเช่าอาทิตย์
อ่า
ต้องมีลูกค้าอาทิตย์ละหนึ่งคนเพื่อจ่ายค่าเช่าต่อหนึ่งอาทิตย์
ว้าวแบบโอ้โหคือฟังแล้วแบบอึ้งเหมือนกันเลยนะแล้วแล้วพอมามองเนี่ยคือเนื่องจากเราเป็น
ใช่
business owner อย่างเงี้ยเราก็ต้องมารู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องภาษีเรื่องอะไรเราก็ต้องจ่ายให้รัฐนู่นนั่นนี่เนอะเราก็ต้องรู้ด้วย
อือฮึ อือฮึ ต้องรู้ด้วยค่ะต้องรู้ด้วยค่ะ
อืม
เราจะต้องรายงานเงินสดอย่าง Venmo มีลูกค้าส่งทิปให้เนี่ยเราจะต้องเอาเข้าแล้วก็เราต้องเอ่อปกติเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับภาษีแต่พอมาเป็นเจ้าของ
อืม
business เองคือรูปแบบที่เราจดคือคือ แอล แอล ซี
อืมอืม
คือเราเป็นเจ้าของบริษัท
อืม
แล้วเราก็จะเซ็นเช็คให้ตัวเองให้เงินเดือนตัวเอง
อ่า อืม
ทุกวันที่หนึ่งมันทุกทุกวันที่สิบห้าจะตั้งเงินเดือนตัวเองเท่าไหร่ก็ว่าไป
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นให้ตังค์สามีใช้เพราะสามีตอนนี้ไม่ทำงานแล้ว
<laughs>
สามีก็จะบอกว่า I have a sugar baby
ว้าวสุดยอดเลยแบบน่ารักมากแล้ว
แล้ว
แบบแล้วคราวเนี้ยสมมุติถ้าน้องๆที่แบบว่าไม่เคยทำพวกเกี่ยวกับตรงนี้เลยแล้วแบบมีโอกาสมาอยู่อเมริกาแล้วสนใจอยากจะทำมาทำแบบธุรกิจตรงนี้หรือว่าแค่เป็นคนแบบทำ
อือหือ ใช่
microblading หรือสักคิ้วเนี่ยเขาจะต้องเริ่มยังไงแบบว่า
อือหือ
step หนึ่งสองสามเขาควรจะทำไงครับ
โอเค พี่บอกเลยว่าคนคนนั้นจะต้องรู้ว่า ความสมดุลความสมดุลคือความพอดีจะต้องรู้ว่าอะไรสวยอะไรไม่สวยคนที่มีพื้นทำผมมาก่อน
อืม
ทำเล็บมาก่อนแต่งหน้ามาก่อนจะได้เปรียบ คนคนนั้นเขาเขาจะดูออกว่าโอ้หน้าอย่างนี้ควรจะแต่งนี้คือมันเป็นไอเดียในการออกแบบคิ้วให้ลูกค้าแต่ละคนคือใน detail เนี่ยมันจะเป็นการรายละเอียดการสอนย่อยซึ่ง
อืม อืม อืม
ซึ่งจะไม่มีในโรงเรียนเสร็จ ถ้าลูกค้าเข้ามาเราก็จะแยกเป็นเป็นเป็นออกแบบให้แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
ค่ะ อ่า อะไรนะอุ้ยแต่ลืม
แล้วเราก็ต้อง ต้องมาเรียนไหมคือคือพอหลังจากที่ชอบแล้วคือต้องไปเรียนคลาสยังไงต้องดูยังไง
ต้องอ่ะโอเค เมื่อเรามีคุณสมบัติที่เรารู้ว่าเราแยกแยะออกแล้วว่าอันไหนสวยไม่สวยคราวนี้สิ่งที่จะต้องตามหาคือ ครูสอนที่เขาเก่งจริงๆคนที่เก่งจริงๆน่ะเราจะรู้ได้ยังไงโอเค you are review กี่ดาวกี่คนให้รีวิว แล้วที่เขาเขียนรีวิวให้เนี่ยไม่ใช่ตัวของอาจารย์หรือคนคนนั้นเป็นคนเขียนลูกค้าของเขาคนอื่นเป็นคนเขียนเพราะฉะนั้นเข้าไปอ่านรีวิวไปดูว่าเขาพูดถึงอาจารย์คนนี้ว่าอย่างไรเราจะรู้คร่าวๆจากรีวิวโดยเฉพาะลูกเมื่อเรารู้รีวิวแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าเขาเจ๋งหรือไม่เจ๋งอยู่ที่รีวิวเพราะว่ารีวิวคนอเมริกันเนี่ยเขาจะ honest มากเขาจะ ให้รีวิวเนี่ยเขาจะต้องเช็ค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 เขาจะดูก่อนเลยว่าจะไปคิ้วร้านเนี้ยจะต้องอ่านรีวิวมี ได้สี่ดาวอันหนึ่งสามหนึ่งเขาก็จะเข้าไปอ่านว่าสี่ดาวเพราะอะไรสามดาวเพราะอะไรแล้วเขาถึงจะตัดสินใจ แล้วลูกค้าเชื่อไหม น้องมิกใน Google Maps เนี่ยลูกค้าโทรมาทุกวันวันหนึ่งเป็นสิบสายเพราะว่าเขาอ่านรีวิวบางคนเดินเข้ามา
ว้าว อ่า
do whatever you like to do with me to make me pretty done
อ่า ว้าวสุดยอดเลยนะ
ขนาดนั้นเลยใช่ใช่
เยี่ยม อืม
หาคนที่เก่งจริงๆ
อ่าฮะ
รีวิวจะทำให้รู้ว่าเขาเก่งแค่ไหนค่ะนั่นแหละ
แล้วแล้วหลังจากที่โอเคเขามีทั้งแบบ อ่าได้มีความชอบแล้วก็ได้ไปเรียนแล้วแล้ววิธีการหาลูกค้าอย่างเงี้ยพี่คือสำหรับคนใหม่ๆแบบไม่มีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยเขาควรจะเริ่มยังไงเนี่ย
โอเค โอเคถ้าคนใหม่ๆนะพี่มีไอเดียคือ เราจะต้องเก่งจริงๆเราเก่งจริงๆจากอาจารย์ที่
อืม
train เขาจะต้องสอนเราได้ว่าเราจะ handle ลูกค้าที่มัน เรื่องมากๆเยอะๆ
อ่า
picky picky เนี่ยยังไงพูดยังไง พี่พี่พี่รับมือได้หมดพี่รู้เทคนิค
อ่าฮะ
ทุกอย่างเขาจะต้องรู้ตรงนั้นแล้วก็อ่าการ อะไรนะ ที่เราบอก
เป็นเหมือนเหมือนกับการหางานหาคนมาเป็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเปิดร้านถ้าเปิดร้านใหม่พี่แนะนำให้ลงในคูปองคูปอง
อ่า อ่า
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเขาบริษัทเหล่านี้ไซต์เข้าไปเลยเพื่อที่เราจะได้ฝึกมือเยอะขึ้น
อ่า
คือเขาจะหักไปเลยร้อยหนึ่ง
อืม
เราได้ร้อยหนึ่งคือแต่เขาหาลูกค้าส่งมาให้เราจนถึงวันหนึ่งเราคิดว่าฉันมั่นใจละมือฉันนิ่งละฉันเก่งละยกเลิกคูปองชาร์จราคาที่เราต้องการ
ว้าวสุดยอดเลยก็รู้สึกว่าเราก็คุยกันมาแบบพอสมควรนะแบบว่ารู้สึกสนุกมากเลยพี่พี่ตุ่นนะก็คิดว่าเนี่ยคือน้องๆหลายคนก็คงจะได้แบบว่าไอเดียความรู้หรือว่าคนที่แบบว่า inspire ว่าอยากจะเปิดร้านเนี่ยน่าจะได้เรียนรู้จากสิ่งนี้จากพี่ตุ่นไปมากเลยก็
อ่ะ อือฮึ ใช่ ใช่เป็นเป็นอาชีพที่เป็นอาชีพที่เป็นนายตัวเอง
อืม
อาบแดดอยู่ก็ทำงานได้ไปเวเคชั่นก็ทำงานได้ช้อปปิ้งก็ทำงานได้
อ่าฮะ
ทำตอนไหนก็ได้เพราะว่าเราคือ boss เรา in charge
อ่าฮะ
เราโทรกลับเขา I'm sorry I I just got done from work uh Let's talk about it คือกลับเข้าไปหาเขาเมื่อไหร่เนี่ยเขายินดีมากเลยจะกี่โมงก็ได้อย่างลูกค้าโทรมา miss call สิบสายทั้งวันเนี่ยช่วงทำงานจะไม่รับสายใครทั้งนั้นเพราะว่า
อืม
ลูกค้าตรงหน้าสำคัญที่สุดเราจะทิ้งลูกค้าแล้วไปคุยโทรศัพท์สิบสิบนาทีไม่ได้ไม่ได้ตรงหน้าสำคัญที่สุดเขาสำคัญที่สุดแล้วมันมีเทคนิคลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ยท่องไว้เลยลูกค้าคนต่อไปคือใครเวลาเขาเปิดประตูเข้ามา Hi Emily good to see you
<laughs>
ต้องเรียกชื่อก่อนเลย
อืม
ทุกคน
ว้าวเป็นเทคนิคเลยเนาะ
แล้วก็จดจำแล้วก็จดจำรายละเอียดว่าครั้งสุดท้ายที่คุยกับเอมิลี่คือเรื่องอะไร เราจะพี่ไม่พี่ไม่ได้จดจำลูกค้าห้าร้อยคนไม่ได้หรอกจำไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่แก่
อืม
<laughs> พี่แก่ แต่เวลาคุยกับใครเนี่ยพี่จะจดท้ายโน้ตทุกอันเลยเอมิลี่
<laughs> อ่าฮะ
vacation Florida เวลาเดินเข้ามา
อ่า
Hi Emily how was your vacation คราวนี้เขาประทับใจว่า
ว้าว
you จำ vacation ฉันได้ด้วยเหรอคือลูกค้าเราเยอะแต่เราจำ detail ของแต่ละคนได้เพราะเราจดลงใน memo
อืม
ชื่อของแต่ละคน
เป็นเป็นเทคเทคนิคที่ดีมากเลยผมว่าแบบว่าโอ้โหคนแบบแค่ฟังตรงนี้ก็คงได้อะไรไปเยอะเลยนะอืมก็
เทคนิค ใช่ อ่าฮะใช่
ก็ผมว่าสำหรับอันเนี้ยก็อาจจะพอๆเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะ
อ่าฮะ
รบกวนพี่ให้โชว์สตูดิโอเดี๋ยวเรามาอ่าดูกันว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะก็
เย้ โอเค
สำหรับอ่าคลิปนี้นะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้ว่าก็ขอบคุณพี่ตุลอีกทีที่อ่าสละอ่าเวลาที่มาแบบว่าช่วยแบ่งปันความรู้ให้กับน้องๆหรือเพื่อนๆ
ยินดี
ซึ่งก็อย่างที่พี่มิกพยายามทำเรื่อยๆนะครับก็ถ้าใครสนใจมีคอมเมนต์หรือว่ายังไงก็ฝากพี่มิกไว้ได้พี่จะอ่า refer ไปให้พี่ตุลว่าถ้ามีปัญหาหรือว่าคำถามอะไรเพิ่มเติมนะพี่ตุลเนาะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อืม
ใน Facebook ส่วนใหญ่จะจะไม่ค่อยได้รับเพื่อนขอโทษค่ะจะมีสายเข้ามาตลอดลูกค้า
อืม อ่าได้ อ่า
ใน Facebook จะเป็นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้รับเพื่อนใหม่เพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลาเข้าไปจะจะดู
ครับ
Facebook ตอน เฉพาะตอนเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ติดตามน้อง Mix ยู เอส เอ ดีที่สุด Mickey ยู เอส เอ
ได้ครับก็โอเคครับแบบนั้นก็สำหรับทุกคนนะครับก็อย่าลืมนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วพี่มิกจะพาเพื่อนหรือคนเก่งๆแบบพี่ตุลเนี่ยมาให้ทุกคนดูกันอีกนะครับที่ Mickey Journey ยู เอส เอ นะครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะลากันก่อนเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ
บายสวัสดีค่ะบาย